ต้องต้องบอกว่า Big Camera Big Pro Day เนี่ยครับครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทั้งทาง partner ของเราไม่ว่าจะเป็นทางเซนทางบริษัทเซ็นทรัลพัฒนานะครับที่เราทำกิจกรรมร่วมกันมาตลอดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับรวมถึงต้องขอขอบคุณทางแบรนด์เองนะครับทางผู้บริหารทุกแบรนด์นะ
แน่นอนในเรื่องของการแสดงแบบว่าโดดเด่นมากๆ ทีนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าอุ๊ยคุณญาญ่ามีมีความสามารถในการถ่ายรูปภาพด้วยใช่ไหมคะ
พยายามค่ะ
No, you you
พยายามค่ะพยายาม
you're the best in this way.
No ไม่ค่ะ จริงๆ
<laughs>
ชอบถ่ายรูปค่ะ อาจจะเพราะว่าอยู่ในวงการนี้แล้วแบบ
ค่ะ
surrounded ด้วยแบบ masters แบบคนที่ถ่ายรูปเก่งมากๆ
อ่า
แล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
เอออยากเก็บแต่ละอย่างที่เราเจอในแต่ละโอกาสที่เราได้เจอค่ะ
ค่ะ
เก็บไว้เผื่อวันหนึ่งเราอยากกลับมาย้อนมาดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมนะคะแสดงว่าเอ่อรูปภาพสวยๆพวกนี้นะคะก็นอกจากจะมีอยู่ใน ไอ จี ของคุณญาญ่าแล้วใช่ไหมคะวันนี้วันนี้มีเมมาโชว์ด้วยไหมคะ
ค่ะ <laughs> มีค่ะ
เอออันไหนใครอยากเห็นรูปภาพความประทับใจของคุณญาญ่าบ้างคะนี่เราจะพาทุกท่านนะคะไปชมรูปภาพเลยดีกว่า
อือฮึอันนี้ที่นิวยอร์กค่ะ
และนิวยอร์ก
ใช่ใช่ค่ะ ก็
ค่ะ
จริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้ flare ขนาดนี้ ถือว่า
อ๋อ
เป็นโชคแล้วกันนะคะที่ได้
Not not lucky it's in you you your your potential มากๆเลย
ใช่ ค่ะ ฟลุกค่ะ ฟลุกค่ะ
<laughs> ไม่ฟุกไม่ฟุก
แล้วตอนที่เรากลับมาดูรูปเราก็จะคิดถึงวันนั้นว่ามันเป็น memory ที่ดี เป็นวันที่สนุกเจอคนเยอะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนที่เราถ่ายรูปสวยอะค่ะ
อัน
แล้วเราได้อวดคนอื่น
ค่ะ
แล้วคนบอกว่ารูปสวย <laughs> it's such an accomplishment
ยา <laughs> ใช่ใช่อันนี้อันนี้สำคัญเลยเวลามีคนชมเราเนาะแล้วบางที
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเป็นภาพที่ต้องถ่ายณวินาทีนั้นถ้าช้าไปกว่านี้อีกนิดนึงก็ก็คือจะไม่ได้รูปแบบนั้นแล้วเนาะ
ใช่ค่ะจริงค่ะ capturing the moment ค่ะ อือหือ
ใช่ ค่ะมีรูปต่อไปเลยไหมคะอ่าอันนี้ค่ะโอ
จริงๆ เป็นค้นชอบถ่ายผีเสื้อมากๆ ค่ะ
อ๋อ
รู้สึกว่าแบบ they're so beautiful ในในทุกครั้งที่เรากดอะค่ะ
yeah ค่ะ
เราจะเห็น a different face
yes
รู้สึกว่าแบบมีความใกล้เคียงกับถ่ายรูปมนุษย์ค่ะถ่ายรูปนักแสดงค่ะ
อ๋อ
ทุกครั้งที่เขาเปิดแล้วเขาปิดอะค่ะ เหมือน เราจะได้อีกหนึ่งหน้าของเขาใช่ค่ะ
Oh, you mean the the wings, right? อ่า
ก็เลย ชอบรูปนี้เพราะว่าเหมือนมันได้ different face different face ของแบบ
ค่ะ อ่า
ของการเปิดปิดของเขาค่ะ
อันนี้ถ่ายที่ไหนคะพอจะจำได้ไหม
อันนี้ที่เขาใหญ่ค่ะ
อ๋อที่เขาใหญ่สวยเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะเชิญทุกท่านสัมผัสบนหน้าจอกันได้เลยค่ะเรามานับเขาดาวกันพร้อมๆกันนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอาละค่ะ และพิธีเปิดนะคะก็ เปิดอย่างเป็นทางการกันแล้วนะคะกับงาน Big Camera Big Pro Day ครั้งที่ สิบเจ็ด นะคะ ภายใต้คอนเซปต์นะคะ Everything is possible. Alright, so now this opening grand opening for Big Camera Big Pro Day seventeen. เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ขยับขึ้นมาทางด้านหน้าเวทีสักนิดนึงนะคะ เพื่อทำการถ่ายรูปภาพร่วมกันค่ะ ขอเรียนเชิญเลยค่ะ